เย็บกระเป๋าข้างแบบเฉียงง่ายมากภายใน ห้า นาที วันนี้พี่อารีจะพามาเย็บกระเป๋ากางเกงตรงข้างนะคะ แล้วก็เฉียงแบบนี้เลยจ้า ขั้นตอนแรกให้เราไปตัดผ้ากระเป๋าให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็พี่อารีจะใช้แค่ชิ้นเดียว กรณีที่เราใช้ชิ้นเดียวนะคะ ก็คือต้องเป็นผ้าชนิดเดียวกันกับตัวกางเกงนะจ๊ะ แล้วก็ผ้าจะต้องมีความหนามากพอเนาะ ทีนี้เราจะตัดเฉียงมาเรียบร้อยเลยนะคะ เฉียงของกระเป๋าแล้วก็เฉียงของกางเกงจะเท่าๆกัน ให้เอาด้านถูกกับด้านถูกนะคะ ชนกันแบบนี้ แล้วพี่อารีก็จะเริ่มเย็บตั้งแต่บริเวณเอว ไล่มาตรงข้างของกระเป๋า เว้นระยะนะคะ ตรงริมประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะคะ ในจุดตำแหน่งนี้บางคนอาจจะขีดแบบเฉียงตรงเลยก็ได้นะคะ ไม่ต้องมีแบบเหลือไว้เหมือนพี่อารีแบบนี้ก็ได้ แต่ว่าสำหรับพี่อารีเองนะคะ จะชอบแบบนี้มากกว่านะคะ พี่อารีก็เหมือนว่าจะจะเผื่อตรงที่เผื่อเย็บนะคะ นิดนึงแบบนี้นะคะ เราก็ตัดนะคะ ตัดคลิปนิดนึงพี่อารีชอบแบบนี้มากกว่านะคะ ขึ้นขึ้นอยู่กับว่าเราชอบแบบไหนเนาะทีนี้ใครจะเย็บล้มตะเข็บก่อนก็ได้ แต่พี่อารีจะพับเย็บแบบนี้เลยจ้าพี่อารีจะเย็บทับประมาณหนึ่งตีนผีหรือหนึ่งกระเบียดแค่นั้นนะคะ ใครจะนำไปรีดก่อนก็ได้ แต่พี่อารีไม่รีดนะคะ เราจะเย็บแบบนี้เลย เดี๋ยวค่อยไปรีดทีหลังนะคะพอมาถึงมุมตรงนี้นะคะ พี่อารีก็จะปักเข็มลงนิดนึงนะคะ แล้วก็เราก็หมุน ตำแหน่งนี้ใครจะเย็บแบบตรงมาเลยโดยไม่ต้องเหลือผ้าเหมือนพี่อารีก็ได้นะคะ ก็คือตีเฉียงออกมาลงข้างล่างเลยนะคะ ก็ได้ทีนี้เราก็จะมาเย็บตรงก้นกระเป๋านะคะ เราจะเย็บด้านในนะคะ ด้านในของพี่อารีจะเป็นผ้าด้านที่ถูกนะคะ มันจะอยู่ด้านในนะคะ เราจะเย็บก้น เย็บก้นกระเป๋าก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นด้านในของพี่อารีนะคะ ที่เป็น ตัวชิ้นนอก พอเราเย็บแบบนี้เสร็จนะคะ พี่อารีก็จะพับ นะคะ ปลิ้นออกมาแบบนี้นะคะ เพื่อเก็บ รายละเอียด ใครจะเย็บด้านนอกแล้วเอาไปโพ้งเลยก็ได้นะคะ แต่แบบนี้มันจะดูเรียบร้อยกว่า แล้วก็พี่อารีจะมาเย็บทับนะคะ อีกรอบนึง เสร็จแล้วเราก็มาเย็บทับตัวกระเป๋าให้ติดกับตัวกางเกง ลักษณะข้างหลังมันจะเป็นบัตรเรียบๆแบบนี้เลยจ้ะ ทีนี้ ตรงขอบเอวนะคะ เราก็เย็บตัวกระเป๋าให้ติดกับตัวกางเกงนะคะ แบบนี้เลย เพียงแค่นี้เราก็ได้กระเป๋านะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนี้ไปเราก็นำไปประกอบกับชิ้นข้างนะคะ ชิ้นข้างหลังแล้วก็ขอบเอว แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง ง่ายไหมสำหรับการทำกระเป๋า ถ้าเราทำบ่อยๆนะคะ มันก็จะง่าย แต่ว่าสำหรับมือใหม่นะคะ การทำกระเป๋าก็ยังคงเป็นเรื่องยาก แต่ว่ามันต้องฝึกฝนบ่อยๆนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิป บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณทุกท่าน บ๊ายบาย บ๊ายบาย